สวัสดีค่ะคุณครู คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการสแกนเอกสารให้สว่างใสมองชัดเจน เหมือนกับซีร็อกมาเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันก่อนค่ะ ไปที่ Play Store นะคะ หรือ App Store นะคะ ในเครื่องของท่าน มาที่ Search นะคะ Search ชื่อแอปพลิเคชันว่า CamScanner นะคะ หรือจะ search ว่า ซี เอส Scanner ก็ได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ไอคอนแรกนะคะ ที่เป็นตัว ซี เอส นะคะ ทำการติดตั้ง กด install ค่ะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะคะ สำเร็จแล้วติดตั้งแล้วเรียบร้อย ถ้าออกจากหน้านี้ไปแล้วนะคะ ก็ไปกดหาไอคอนที่หน้าจอโทรศัพท์ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ออกจากหน้านี้จะกด Open ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ อ่ะ ครูดาวกด Open ไปเลยแล้วกันนะคะ ครั้งแรกของการใช้แอปพลิเคชันก็จะมีข้อความแนะนำนะคะ ก็เลื่อนอ่านสไลด์ไปนะคะ เสร็จแล้วพอถึงหน้านี้ท่านไม่ต้องกด continue นะคะ อันนี้คือเขาจะสมัครแบบทดลองใช้แล้วก็จะเก็บตังค์ในอนาคต ให้เราไปที่มุมซ้ายบนนะคะ ถ้าเจอหน้าแบบเก็บตรงเก็บตังค์รายดงรายเดือนเงี้ยเราปิดหน้าต่างนี้ไปได้นะคะ ไปที่มุมซ้ายบนปิดหน้าต่างไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาถึงหน้า sign in หรือ register นะคะ ก็คือเอ่อลงทะเบียนใช้แอปนี้ แอปนี้จริงๆไม่ต้องลงทะเบียนก็ใช้งานได้ แต่ถ้าลงทะเบียนแล้วเนี่ย เขาจะให้พื้นที่บนคลาวด์ฟรีอะค่ะ ใช้งานได้ฟรีนิดหน่อยนะคะ เราสามารถใช้แบบไม่ลงทะเบียนนะคะ กดมุมขวาล่างตรงนี้เลยค่ะ use now นะคะ ฉันไม่ลงทะเบียนแล้วฉันใช้เลยเนี่ยนะคะ กด use now อ่า เสร็จแล้วนะคะ เขาถามสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ ก็ต้อง allow นะคะ ถึงจะใช้งานได้นะคะ กด allow ไป มาหน้านี้อีกแล้ว ขายของอีกแล้วนะคะ ซ้ายบนปิดไปค่ะ ปิดไปค่ะ ยังไม่ซื้อนะจ๊ะ ขอลองใช้ก่อน ป้ายเขียวๆตรงนี้คือกดอ่านนะคะ กดอ่านเขาก็จะมีอะไรแนะนำอะค่ะนะคะ กดอ่านได้นะคะ นี่คือแนะนำให้ sign in เพื่อจะได้ใช้พื้นที่ฟรีนะคะ แล้วก็ไปที่ start scanning scanning นะคะ start scanning ไอ้ปุ่มเขียวๆที่กระพริบเนี่ยค่ะ ลองค่ะ ลองกดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ยืนยันขอให้เข้าถึงเครื่องอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็ต้องกดไปนะคะ จะเลือกบรรทัดแรกก็ได้นะคะ while using this app หรือหรือ only this time ก็ได้นะคะ พอกดปั๊บก็จะเข้าสู่หน้า Start Demo อันนี้ยังไม่ใช่เอกสารแล้วนะคะ เอกสารเราจะเป็นอีกแผ่นหนึ่งอีกอีกอีกอันนึงค่ะ อันนี้คือ Start Demo เขาสอนการใช้งานก่อนค่ะนะคะ เราก็กด Start Demo ตามเขาไปนะคะ กดปุ่มเขียวตามเขาไป อ่าเขาก็จะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าถ้าเราใช้งานจริงๆ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอกสารแล้วนะคะ เป็นตัวอย่างของแอปนะคะ กดปุ่มเขียว ถ้าเราใช้งานให้กดปุ่มไอคอนกล้องถ่ายรูปอะค่ะ จากนั้นนะคะแอปก็จะ ก็จะถ่ายรูปให้เราเสร็จแล้วก็จะมีไฟกระพริบสีเขียวๆเนี่ยค่ะ ลูกศรชี้ไปทางขวาเนี่ยค่ะ ให้กด next ไปเลยนะคะอ่าแอปก็จะปรับปรับแสงสีให้นะคะ ตรงนี้แสงสีข้างล่างตรงนี้เราสามารถเลือกได้ด้วย จะเอาสีโทนไหนนะคะ จะเอาเป็นลักษณะฟิลเตอร์แบบไหนที่เห็นแล้วแจ่มสุดนะคะ คุณครูเดาว่า อันนี้แหละ อ่า อันนี้แหละ แจ่มสุดแล้วนะคะ แจ่มสุดแล้วนะคะ เลือกที่คิดว่าสว่างใสสุดอ่านง่ายสุดนะคะ จากนั้น จากนั้น ลองดูลายเต้น เอานี้แหละ Black and White เนี่ยแหละ จากนั้นกดลูกศรเลือกเสร็จแล้วกดลูกศรนะคะ กดลูกศร ติ๊กถูกค่ะ กดติ๊กถูก พูดผิดนะคะ กดเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วแอปก็เก็บไฟล์นี้ไว้ในเครื่องคอม เอ่อ เครื่องมือถือเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราเอานำไปใช้ได้นะคะ กดเพื่อนำไปใช้นะคะ การนำไปใช้ก็คือเราจะแชร์ไปยังแอปอื่นๆ แชร์ไปยัง ไลน์ ก็ได้นะคะ หรือจะเซฟออกเป็น JPEG เก็บไว้ในแกลเลอรี่เราก็ได้ อ่า อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราลองถ่ายรูปเอกสารของเราสักหน้าหนึ่งนะคะ อันนี้ขอเลื่อนปิดลงไปก่อนนะคะ กด back กลับไป กด back กลับไป มาเริ่มเอกสารของเรานะคะ ก็ก่อนอื่นอันดับแรกก็คือเราเตรียมเอกสาร ก็พยายามอย่าให้ยับนะคะ หรือถ้าเป็นหนังสือ อย่าให้สันหนังสือมันโค้งอะค่ะ ตรง ตรงใกล้ๆสันหนังสือมันโค้ง สแกนยังไงก็ไม่สวยนะคะ พยายามแบหนังสือให้เรียบที่สุดนะคะ พี่น้องนะคะ เริ่มก็โดยการกดปุ่มรูปกล้องถ่ายรูปสีเขียวเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นเอกสารของเรานะคะ พอดีอันนี้ถ่ายกลางคืนนะคะ ก็จะมีเงานิดนึงนะคะ มีเงาจากแสงไฟอะค่ะ พยายามหลบหลบเงาหน่อยนะคะ อันนี้ขอบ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 เห็นวัตถุอื่นไม่เป็นไรช่างมันนะคะ เดี๋ยวแอปจะทำจัดการให้เรานะคะ กดปุ่มกล้องนะคะ หนึ่งครั้งจึ๊ก อ่า ถ่ายแล้วเห็นไหมคะ เขาก็จะคุมเฉพาะพื้นที่ แอปก็จะรู้ว่าตรงไหนคือเอกสารตรงไหนไม่ใช่ก็เขาก็จะไม่คลุมพื้นที่ให้นะคะ แล้วก็กดลูก ลูกหมายเนี่ย เอ่อ เครื่องหมาย next ถัดไปนะคะ อ่า สีนะคะ สีอันนี้โอเคไหม ปรับสีได้นะคะ ปรับสีได้นะคะ อ่า คุณครูเอาสีนี้แหละ สีนี้โอเคแล้วนะคะ ลองดูอันไหนชัดสุดนะคะ เราเลือก เราเลือกได้นะคะ สไลด์เลื่อนดูนะคะ อันไหนชัดสุดเอาอันนั้นนะคะ บอกไม่ได้ว่าอันไหนสวยที่สุด มันอยู่ที่สีกระดาษต้นฉบับอะค่ะ สังเกตตอนนี้จะถูกปรับเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือก็จะเบี้ยวถูกดึงเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาพี่น้องจะสแกนเนี่ยนะคะ ให้พยายามแบหนังสือให้เรียบที่สุดนะคะ ไม่มีรอยโค้งหรือรอยยับอะไรพวกนี้นะคะ จากนั้นก็กดลูกศรติ๊กถูกนะคะ ติ๊กถูก อ่า มาแล้วนะคะ ตรงนี้โฆษณาปิดไปนะคะ ปิดไป รูปนี้มาแล้ว กดที่รูปที่ต้องการนำไปใช้นะคะ กดที่รูปที่ต้องการนำไปใช้ กดตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายแชร์นะคะ จากนั้นนะคะ เราเซฟเป็นรูปภาพก่อนนะคะ แชร์ JPEG นะคะ แชร์ JPEG เซฟเป็นรูปภาพ เซฟไปแล้วไปไหนนะคะ ลองส่งไลน์ซิ อันดับแรกนะคะ อ่า ไปไลน์นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ จะไปส่งให้ใครดีนะคะ ส่งให้คนนี้นะคะ คนนี้คือตรวจครูดาวคนที่สองนะคะ ค่ะ จากนั้นเราไปดูว่ารูปที่ส่งไปเป็นแบบไหนนะคะ รูปที่ส่งไปเป็นแบบไหน อันนี้เดี๋ยวกลับมาให้คะแนนเขาที่หลังได้นะคะ รูปที่ส่งไปเป็นแบบไหนไปดูไลน์กันนะคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยส่งมาเป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ใช้งานไม่ยากค่ะ ง่ายนะคะ กลับมาที่แอปอีกครั้งนะคะ สมมุติว่าถ้าเราสแกนแล้วเราเผลอออกจากหน้านั้นมา ไฟล์อยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องตกใจหาในเครื่อง หาในเครื่องหายากค่ะ ต้องหาในแอป หาผ่านแอปนะคะ ค่อยให้ทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหารูปภาพไม่เจอ เวลาเปิดแอปมาครั้งแรกเนี่ยค่ะ เปิดแอปมาครั้งแรก ลองดูนะคะ ถ้าเราหารูปภาพไม่เจอ เปิดแอปมาครั้งแรก เราก็จะเห็นไฟล์อะค่ะ ไฟล์ที่เคยทำมานะคะ หรือจะกด all doc ตรงนี้ก็ได้นะคะ มีรูปที่อยู่ใน all doc ตรงนี้หนึ่งรูปนะคะ กดดูรูปนี้ได้นะคะ เนี่ยก็จะเห็นไฟล์ที่เคยทำไว้ค่ะ เปิดผ่านแอปนะคะ จะง่ายหน่อย ถ้าเราไปหาเองก็อาจจะหาลำบากหายากนะคะ หรือถ้าเราต้องการย้ายรูปภาพไปนะคะ กดเครื่องหมายแชร์ แล้วกดว่าเซฟเป็น JPEG แล้วกันนะคะ เซฟเป็นรูปภาพ แล้วเราเลือกไปเก็บนะคะ เลือกไปเก็บ ตามอัธยาศัยเลยค่ะ จะเก็บด้วยไฟล์ด้วยแอปตัวไหนนะคะ อันนี้คุณครูดาวจะลองเก็บด้วย Save to Gallery เห็นไหมคะ Save to Gallery จะเปิดดูง่ายหน่อยเป็นรูปภาพนะคะ กด Save to Gallery อ่า เสร็จแล้วออกจากแอปนี้ไปเลย เดี๋ยวเราไปเปิด Gallery ดูกันนะคะ ก็มาที่ Photo ค่ะ มาที่ Photo แล้วก็จะเป็นรูปภาพไปกดที่อัลบั้มแล้วเลือก All นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่เป็นรูปสุดท้ายอะค่ะ อันนี้อยู่ที่เครื่องโทรศัพท์ของแต่ละท่านด้วยเนาะ ว่าการจัดเรียงพวก library พวกโฟลเดอร์ต่างๆ มันเป็นยังไงนะคะ สำหรับเครื่องครูดาวตรงเนี้ย มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ โฟลเดอร์รูปภาพทั้งหมดนะคะ เป็นภาพล่าสุด แล้วก็นำไปใช้หรือจะย้ายไปเก็บไว้ที่ต่างๆ หรือจะย้ายไปไว้ที่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็แนะนำสั้นๆแค่นี้นะคะ แอปตัวนี้นะคะ แอปตัวนี้ก็ลองใช้ดูนะคะ ก็ใช้กันใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็คุณภาพของรูปเนี้ยก็ค่อนข้างค่อนข้างจะดีค่ะ ค่อนข้างจะดีกว่าถ่ายจากกล้องเฉยๆอะค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าต้นฉบับเราตอนวางจัดวางรูปเนี้ยต้องวางให้เรียบร้อย วางให้เรียบที่สุดนะคะ ไม่มีโค้งไม่มีงอนะคะ รูปภาพก็จะออกมาสวย ส่วนกล้องก็พยายามให้ตั้งฉากกับรูปภาพ ให้ตั้งฉากกับหนังสือเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันคราวหน้านะคะ สำหรับรายละเอียดทริปเล็กๆน้อยๆก็จะทยอยทำให้พี่น้องรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ